ตอนที่ไปผ่าตัดก็เหมือนมั่นใจมากว่าเราต้องหายขาดไปเลยอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าพอไปผ่าตัดแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราได้รับของแถมมาคืออาการปวดแสบร้อน อาการปวดมันลดลงไปเยอะเลย จากตอนแรกแบบปวดแสบร้อน เพราะว่าได้ของแถมมาจากการผ่าตัด กลับมาหาหมอซันรอบสอง ตอนนั้นน่ะมันก็ดีขึ้นแล้วแหละ เพียงแต่เราอะคิดว่าการผ่าตัดอะจะทำให้เราหลุดจากโรคนี้ไปเลย แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น ตอนที่ไปผ่าตัดก็เหมือนมั่นใจมากว่าเราต้องหายขาดไปเลยอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าพอไปผ่าตัดแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราได้รับของแถมมาคืออาการปวดแสบร้อนแบบที่หมอซันว่านี่แหละ ใครที่คิดจะไปผ่าตัดก็คิดดูให้ดี คุณอาจจะได้รับของแถมมาด้วย ก็เลยกลับมาหาหมอซันอีกรอบหนึ่งสารภาพผิดเลยค่ะ ว่าไม่เชื่อหมอไปผ่าตัดมา แล้วก็เกิดอาการแบบนี้ขึ้น ก็เลยต้องกลับมาฝังเข็มใหม่อีกรอบหนึ่ง เกือบหายค่ะ ตอนแรกไม่รู้เลยว่าเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาท แต่ว่าที่ปวดมากตอนนั้นเพราะว่าไปฉีดวัคซีนมา ก็คือมาหาคุณหมอซันเลย ตอนนั้นไม่ได้คิดจะผ่า ตอนนั้นแค่คิดว่าทำยังไงให้หายเพราะปวดมาก จับแล้วแทบจะเป็นลมไปได้เลยเพราะมันปวด แล้วก็มีพ่อค่ะเป็นคนแรกส่งคลิปหมอซันมาให้ดู เนี่ยไปหาหมอคนนี้ดูสิอะไรเงี้ย ก็แบบมีคนที่ทำงานเขาก็ส่งมาอีก ก็เลยแบบโอ๊ยตาคนนี้คือใครเนี่ยมีแต่คนส่งคลิปคนนี้มาให้ดู หลังจากมาหาหมอซันจากตอนแรกใส่ปลอกคอมาเนี่ยโอ้โหอาการหนักมาก แล้วก็มาหาหมอแบบไม่ได้ขาดเลย ก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ จนเกือบหายแล้วแหละค่ะ ตอนก็จบคอร์สไปเนาะ ก็แบบยังไงดีถ้าเราผ่าตัดแล้วเราน่าจะหายขาดไปเลย ตอนนั้นน่ะใจคิดก็เลยไปผ่าตัด ก็บอกว่า3 เดือนจะดีขึ้น แต่ไม่เลย เป็นมากขึ้น จากตอนแรกไม่ได้มีชา พอไปผ่าตัดเสร็จก็มีอาการชา แล้วก็ปวดแสบร้อน งงค่ะ เหมือนว่าห่างหายจากหมอไปพักหนึ่งเนาะ หลังจากที่เราคิดว่าเอ้ย เราผ่าตัดมาเราต้องดีขึ้นแน่ๆเลย อะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าก็ไม่ค่อยได้ไปดูคลิปช่วงนั้น นั่นแหละค่ะ ก็เลยกลับมาหาหมอซันใหม่ กลับมาหาข้อมูล อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ก็มุ่งมั่นแน่นอนค่ะ ว่าไม่มีการผ่าตัดอีกแน่นอน แล้วก็ถ้ามีใครบอกว่าจะไปผ่าตัดอะไรเงี้ย เราก็คงจะแบบแชร์เป็นวิทยาทานเนอะ เพราะว่าเราก็เจอมากับตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นมากๆแล้ว จากตอนแรกที่กลับมาหาคุณหมอซันแบบปวดแสบร้อนมาก แย่มาก นอนแทบไม่ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ดีขึ้น อาจจะต้องแบบอยู่ในช่วงปรับตัวปรับใจ วงจรอุบาท เราก็ต้องหลุดพ้นมาให้ได้ ใช่ไหมคะ มาใช้ชีวิตมีโฟกัส มีการปรับทัศนคติไปในทางที่ดีนะคะ ตื่นเช้ามาตะโกนบอกตัวเองทุกวันว่าเราต้องหายปวด เราต้องแข็งแรง โอ้โหไม่อะค่ะ ไม่มีทางไปผ่าตัดรอบ2แน่นอนค่ะ ฝากให้ทุกคนมาพบหมอซันค่ะ คือคุณอาจจะไปรักษาทางอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่ได้หายซะทีเดียว แต่ว่าอย่างที่หลายๆคนน่ะ เขามาแล้วเขาพบกับหมอซันแล้วเขาดีขึ้น คุณต้องมีความเชื่อนะคะ เชื่อว่าคุณจะหาย เชื่อในเรื่องของการทานยานะคะ เชื่อในเรื่องของการมาฝังเข็มนะคะ คุณจะได้หายปวดอย่างเร็วขึ้น การฝังเข็มจะช่วยให้คุณหายปวดอย่างเร็วขึ้น แล้วก็ทำกายภาพนะคะ สุดท้ายนะคะ คุณจะไม่หายเลยถ้าคุณไม่ลดความเสี่ยง อันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกัน ทั้ง4ข้อเนี้ยจะทำให้คุณหายปวดอย่างแท้จริง แล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ อยากให้ทุกคนมาพบทางรักษาที่ถูกต้อง คุณจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ได้ไปสู่ในสิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้ ส่วนตัวก็คือการท่องเที่ยวค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับราคาแล้วเนี่ย อาจจะคิดว่าราคาสูง แต่ถ้าคุณต้องไปผ่าตัด ราคาสูงกว่านี้อีกหลายสิบเท่าแน่นอนนะคะ อันนี้คอร์ส iCare 5 คุณไม่ต้องผ่าตัดนะคะ แต่คุณต้องใช้เวลาค่ะ ในการเรียนรู้ เพราะว่าในหลักสูตรเนี้ย หมอจะเล่าให้ฟังหลายอย่างมากเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นว่าคุณปวดยังไงอะไรทำไมคุณถึงต้องไม่ต้องไปผ่าตัดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของยาตั้งแต่บทที่ 2 3 4 5 ยาต้องกินให้ครบค่ะ ให้ถูก เราก็ให้ถึง นี่ต้องบอกเลยส่วนตัวกินให้ครบนะคะแล้วก็กินให้ถูกแต่กินไม่ถึงค่ะ ก็เลยยังไม่หาย พอมาเรียนหลักสูตรเนี้ย จากการที่เรารู้สึกว่าเราเรียน iCare 4 มาแล้วเนี่ย แต่จริงๆแล้วเรากินยาไม่ถึงค่ะ เราก็เลยต้องกินยาให้ถึงตอนนี้ พอให้ถึงเราก็ดีขึ้น เราก็หายปวดเลยนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของวงจรอุบาทค่ะ บทที่ 789 วงจรอุบาทก็คือสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยยังวนอยู่ในความเจ็บปวดนะคะ เราก็จะมีในเรื่องของความเครียด ความกังวล แล้วก็ทำให้เราไม่สามารถหลุดจากความเจ็บปวดนี้ได้ บทที่เหลือ 9 10 11 12 ก็คือในเรื่องของทำยังไงให้เราหายปวด ทำยังไงให้เรารู้สึกว่าเรามีเป้าหมายในชีวิต มาเรียนดูค่ะ แล้วจะรู้ว่ามันไม่ได้แพงเลย ถ้าเปรียบเทียบกับจะต้องไปผ่าตัดแล้ว คุณจะได้ของแถมคือการปวดแสบร้อน อันนี้ไม่เอานะคะ อย่าทำ ก็อยากจะให้ทุกคนมาตรงนี้แล้วก็จะได้หายเจ็บหายปวดไปด้วยกัน เจอหน้าหมอซันต้องหายปวดค่ะ